สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุภาพดวงแก้วมณีนะคะตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนพิสารปุณณวิทยาค่ะ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะคะ ความประทับใจต่ออบจขอนแก่นนะคะ อบจขอนแก่นตั้งแต่ย้ายโอนเข้ามาตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ มีความภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็คิดไม่ผิดว่ามาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ อบจขอนแก่นนั้นดูแลดีมากนะคะให้ความเป็นกันเองนะคะ ทั้งผู้บริหารนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น แล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะที่เข้าไปติดต่อราชการนะคะ จะให้ความช่วยเหลือดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ก็จะมีความประทับใจนะคะ แล้วก็คิดว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ ไม่ใหญ่มากเกินไปเหมือนสพฐที่ ดูแลไม่ทั่วถึงตอนนี้เรามาอยู่ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากค่ะนะคะ มีความประทับใจนะคะสำหรับความภาคภูมิใจนะคะในอาชีพนะคะ อาชีพครูเป็นอาชีพที่ คิดไว้นะคะ ตั้งแต่ เริ่มที่จะเรียนจบมัธยมศึกษาตอนปลายแล้วนะคะ ว่าตั้งใจว่าจะเป็นครูให้ได้นะคะ ก็ไปสอบนะคะ เข้าเรียนแล้วก็ได้มาเป็นครูนะคะ บรรจุครั้งแรกนะคะ ที่โรงเรียนวังพิกุลพิทยาคมนะคะ แล้วก็ย้ายมาที่โรงเรียนพิสารปุณณวิทยานะคะ เมื่อพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะคะ แล้วก็ถ่ายโอนเข้ามาที่อบจขอนแก่นนะคะ ความภาคภูมิใจในอาชีพนี้นี่คือ ทุกวันนะคะ จะตื่นขึ้นมานี่จะรู้สึก อยากมาโรงเรียนนะคะ อยากสอนเด็กอยากให้ความรู้นะคะ เพื่อจะให้เด็กนำไป ประกอบอาชีพในภายภาคหน้า แล้วก็ไปเป็นต้นทุนในการศึกษาต่อนะคะ แล้วก็จะมีความภาคภูมิใจนะคะ ศิษย์หลายๆรุ่นที่ จบไปนะคะ ได้ศึกษาต่อนะคะ ได้มีอาชีพ ที่ดีนะคะ บางคนจบถึงด็อกเตอร์นะคะ ซึ่งครูเองนะคะ ก็ยังไม่ถึงนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีความภาคภูมิใจมากนะคะ ที่เห็นเด็กๆนะคะ เติบโตนะคะ เป็นเรือจ้างที่มีความภาคภูมิใจนะคะ ที่ส่งเด็กๆถึงฝั่งนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ในชีวิตมีอาชีพการงานที่ดีทำนะคะ เราก็ส่งรุ่นต่อรุ่นนะคะ จนมาถึงวาระสุดท้ายแล้วนะคะ ในตรงนี้นะคะ เกษียณราชการไปแล้ว แต่ว่าความเป็นครูยังอยู่ในใจของเราเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นก็รักในอาชีพนี้นะคะ และมีความภาคภูมิใจที่สุดค่ะ
แสงเทียนชัยส่องไพลพึกพงถึงเวลาใกล้ลับจะดับลงไพลพงคงมืดอีกนาน แสงเทียนประดุจดังครูบาอาจารย์ที่พร่ำสอนศิษย์มาเนิ่นนานถึงการจะต้องอำลา ชีวิตได้ยืนสู้สายเลือดครูเปี่ยมล้นใจ แม้นเหนื่อยยากเพียงไรแต่ครูไม่ใส่ใจนำพา ถึงฝนตก แดดร้อนหนาวเหน็บอุราลุยน้ำขึ้นเขาเข้าป่าคิดมายิ่งน่าเห็นใจ เกือบครึ่งชีวิตที่ครูเฝ้าดันดน สร้างงานสร้างคนอุทิศตนเพื่อเด็กของไทย ร้อยเหนื่อยพันหนักแม้ลำบากอยากเย็นเข็นใจ แต่ครูไม่เคยร้องไห้ น้ำตาไม่เคยไหล ร่วงรินแสงเทียนชัยใกล้ลาเต็มทีขอมอบเพลงนี้เป็นสื่อความดีให้ทุกท่านได้ยินด้วยบุญกุศลทั้งหลายขอน้อมถวายแด่องค์ภูมินทร์เพื่อชาติและศาสตร์แผ่นดินก่อนจะสิ้นภาระของครู เกื อบครึ่งชีวิตที่ครูเฝ้าดันดน สร้างงานสร้างคนอุทิศตนเพื่อเด็กของไทย ร้อยเหนื่อยพันหนักแม้นลำบากยากเย็นเข็นใจ แต่ครูไม่เคยร้องไห้ น้ำตาไม่เคยไหล ร่วงรินแสงเทียนชัยใกล้ลาเต็มที ขอมอบเพลงนี้เป็นสื่อความดีให้ทุกท่านได้ยินด้วยบุญกุศลทั้งหลายขอน้อมถวายแด่องค์ภูมินทร์เพื่อชาติและศาสตร์แผ่นดินก่อนจะสิ้นภาระของครู